ไล่เปล่า
ไปชนคนด้วยนะครับตอนนี้เรียบร้อยครับคินน็อกดาวน์ฮันซี่ไป
ไอ้ชนเนี่ยเฮ้ย ลูกซองด้วยฮะ
โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้
โอ้ทีมเลยโอ
มอบแน่นอนครับผมบาเรน้ นี่คนตัวนี้เสียก่อนหนึ่งเดทอยยิงรับ เอฟดับเบิลยู
เอา
เลอีตกรถ
แปลกๆหรือเปล่ามุมนี้
อาเบรกไม่ทันเรียบร้อยแบบนี้รถกิ้งถลอถลาเทปปี้รอเลยรถคว่ำด้วยฮะ
อ้าว แม่แล้วไม่ลงจากรถเฮ้ย
โอ้ยแล้วลงลงมาเรียบร้อยครับวิสปอร์ไปแล้วครับแล้วขึ้นมาตามไปฮะโดนน็อกดาวน์ฟอร์เฟิร์สหาโดนตัวบนเจอกันเรียบร้อยเลย
โอ้โห ผมทุกอย่าง
เนตก็มาสี่
ผมแฟดอีก
ห้าแล้วหกระเบิด
หกโอ้โหสัตว์
เจ็ดเรียบร้อย
สัตว์ตบลอย
วินจีสปอร์ต
วินีสปอร์ตแหละครับ
โอ้ตายดีกว่าจินจุ้งบอกไม่ไหวจริงต้องแปะก่อนไดมาตี้เหมือนรถมันติดครับติดหัวคนด้วยเลยเรียบร้อยชนะน็อกดาวน์ไดมาตี้มาแบบนี้
เอา สถานการณ์ไม่ง่ายครับรถระเบิดด้วยครับมีบังเกอร์แล้วเหลือแค่สโมกเท่านั้นแล้วโลโหข้อสามกำซ้อนรถนะ
น็อกดาวน์ไปครับแฟดเจ็บหนักจัดแล้วเนตลูกนี้ลงแหล่งมาที่เรียบร้อยฟูเซนจบสิบสี่เลยครับลูกหนึ่งจะชิงไปหลังบาลงแหล่งเรียบร้อยกลายมีน็อกดาวน์อริมิเตตังโซนรอแต่ว่าบูโซนมันบีบแล้วนะครับต้องออกเดททอย
เดี๋ยวต่อเชิง
ปิดประตูหลอกหนึ่งเดททอยน็อกดาวน์ลาบูเดททอยเกี่ยวสองหมดทีมโฟซิราบิดจบและการซ้ำสแกปปี้จากเกมไป
โอ้โห
บังเกอร์ลงเอ้า
เอาโว
บาจางทับหัวกลางตายเรียบัร้อยฟอร์เรนเดชโนเกมมิ่ง
บัจจังบัจจ ง โบ
โอ้โห
เรียบร้อยเลยจบอย่างนี้แหละท่านผู้ชม
เอ็นนี่วันเลเจน เอฟ ดับเบิลยู ครับดูครับติ๊กแท็กสเปซไต่ไทยคอนตายกลางอากาศเสียหลักนะครับ
โอ้โห ซัด เกือบหมดแม็กครับแต่ว่านี่ไม่หมดจริงลาเบลมาน็อกใส่อีพอนเลยแล้วขับรถชนจาก คิว เค ครับ
โดนสวนคืนเหมือนกันขึ้นมาสเปต่อคนแท็กซี่เจ็บหนักแต่คนแท็กซี่ระเบิดน็อกสอง
เขาอยู่ไฮกราวด์คอนซี่ เอาเลยครับบูโซบีบแล้วแล้วต้องจำเป็นต้องหมอบลุกครับเทียแรนยังไงดีข้างใต้มียูแรมด้านหน้ามีบินเน็กครับต้องเอาสักพันแดนเลือกสะกดใส่บินเน็กครับเรียบร้อยครับปิดคลิปไปได้ท็อปสี่คนในหน้าจอ
หาตำแหน่งให้แจ้งเพื่อนเลยครับแท็กซี่ตามบิวจะเกมไปการจะเดินยัดเลยแต่ว่าควันมันหนา
แจ้งเพื่อนเลยครับ ขอมาหนาเล่นเลยโอ้โห
โดนยิงออกมาขึ้นมาเรียบร้อย
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแหละครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต โอ้
โอ้โหท้ายสุด
มาจนได้เอาล่ะเข้ามาบินเน็กสเปรย์รับใส่จินจุงมาจอดลงได้สองคนครับบินเน็กน็อกหนึ่งแล้วโดนเดฟกระโดดแพนเตอร์ฟอร์ยัดหน้าบินบริเวณกลางๆวงวันนี้ขึ้นมาบิลองแม็กรับเจียแรนก่อนเลยบิลองแม็กน็อกสอง
เอา
เลิฟอีสปอร์ตเสียขบวนครับแบบนี้ครับแบมบู
โดนดักและเคลลี่ไม่ได้ใช้เพนเซอร์ฟอร์แล้วลงมาเกี่ยวซ้ำแล้วไม่ได้ทางฝั่งแฟนเอกมาไดมาซี่ปิดไปเหมือนกัน
หาโดนครับ นำเนตดักรอใส่วินสปอร์ตลูกนี้ที่เกินต้องตามมาคัสใหม่และระเบิดลงแหล่ง เอฟ ดับเบิลยู จะขย่ำเหยื่อเลยครับสิงโต
สิงโตส้ม
ขึ้นมาครับติ๊กแลก ลูกสองร้อยเมตรเรียบร้อย
เรียบเรียบร้อย
เอฟดับเบิลยู
เอฟ ดับเบิลยูอี
อี Sport
Sport แหละครับ ในแบบรอนโดนี้ครับที่วง
เองนะครับ
ใช่ ไปทักอ้าวแล้วไฟโอ้โหปาไม่ได้ข้ามแหล่งนะครับโดนเห็นครับ
โอ้ไฟ ฝั่งแมสปอมาหวานงี้จะยัดโดนยิงระเบิดยิงไม่โดนแบบนี้วันนี้น้องดาวเจแรนทันทีขับผ่าเมืองมาเลยแล้วเหมือนจะรอดด้วยครับเข้าเมืองเนี่ยปลอดภัยพอพูดกันนั้นแหละ
โอ้
ล่วงไปสองเอ็ดดี้กับไดมาตี้ครับเรียบร้อยฮะแฮแมอีกด้านนึงเป็นน้องใส่กายมินมาครับขึ้นมาเข้าสโคบเรียบร้อยวันนี้น้องดาวเจียแรนและซ้ำมาจากเกมทันทีครับบิวนะครับ
โอ้โห
มานาวันยังค้ำด้านนอกให้เพื่อนและเนตลูกนี้ส่งมาลงแหล่งครับโดนบูโซนไล่หลังมาออกไม่ได้ครับเบลมอสต้องขยับตาม
โอ้โห
ขยับตามกับมานาวันลุกก่อนยิงเรียบร้อยครับมานาวันมีการฟูเซนจบสี่
โอ้โห
ที ดี ที จบสาม เอ ดับเบิลยู มานาวันคนเดียวก็มอบแหละครับ
ยอด นะครับ
จินจุงอีสปอร์ต
จุงอีสปอร์ตครับ นี่คือ แชมป์ครับรอบโดดนี้ในอีรันเกล